สวัสดีหลานๆ ช่วงนี้ยายเห็นว่า life coach เยอะจังเลยนะ life coach อะไรเนี่ยยายไม่สนใจยายไม่รู้จักอะ life coach ของยายกับคนสมัยก่อนเนี่ยคือการออกไปใช้ชีวิตไม่มีหรอกสูตรลับอะไรอะ ที่สำคัญเนี่ยยายได้สามีดีข้อเดียวชนะ โลดอยากได้อะไรก็หาเอาเองสิเงินมีอยู่ทุกที่ยุค 4G อ่ะเงินมันวิ่งอยู่ในอากาศเนี่ยอยู่เฉยๆอย่างยายเงี้ยยายก็ได้เงินแล้วอย่างค่าตงเงี้ยยายก็เลยใช้ปรัชญาชีวิตเล่นหวยมีแต่เสียกับเสียเล่นไพ่มีได้มีเสียนะอย่าไปเล่นเลยยายก็หลอกเอาตังค่าตงจากพวกที่มาเล่นไพ่กันนั่นแหละ ไม่ต้องไปเล่นหรอกถ้าใครอยากจะเสี่ยงก็ลองสั่งซื้อเสื้อยายสิไม่ต้องรู้หรอกว่าจะได้ลายอะไรของยายอ่ะก็เหมือนพวกคอร์สเรียนไลฟ์โค้ชเราลงไปก็ไม่รู้จะได้อะไรกลับมาแต่ถ้าหลานจ่ายมายายให้เสื้อกลับไปแน่ๆเลยนะพิเศษเลยก็แล้วกันจากราคาเต็มอ่ะ 4,999 บาทลดเหลือ 789 เลขเรียงแดกยกวงจัดไปหลานๆ
โอ้เดี๋ยวนี้เล่นแง่ง
เล่นแง่งเลยอ่ะเดี๋ยวนี้โอ้โหทำสามแง่ง <laughs> ทางสามแง่งครับผมดูชื่อคลิปก็รู้ว่ามาหายายนะครับเดี๋ยวไปดูข้าวตงยายก่อนไปวันนี้เดี๋ยวจะพายายไปเจอผัดไทยในตำนานพี่หลังจากที่ยายเขาทำกับข้าวเนี่ย
อ๋อ อ๋อ วันนี้เท่ากับตำนานชนตำนาน
ตำนานชนตำนานแต่เดี๋ยวมีเหมือนเพื่อนๆอ่ะเขาขับรถมาแถวบ้านเราแล้วก็ฝากของกินมาให้ยาย
อ่า
อะไรอ่ะ
เอ้าเนี่ย
อันนี้คือ
เขาขับรถมาแถวบ้านอ่ะคนดูที่ช่องแหละเขาคงทำของกินกันอ่ะ
แกงเนื้อโพยางคำ
ก็อันเนี้ย
เขาเอามาให้ไง
หมูห้องว่าหมูห้องเจมุกเลยเนี่ย
หมูห้องเจ๊มุก
หมูห้อง
แล้วก็แกงเนื้อ
เฮ้ยนี่เขาทำดีนะไม่ต้องไป tie-in อะไรใครไม่ต้องเก็บเงินก็ด้วยอายาย
ฮะเอาให้ยายเหรอ
ข้าวตงแอบอยู่ไหนยาย ยายวันนี้เดี๋ยวออกไปเที่ยวกันหน่อยเดี๋ยววันนี้บอกเลยกันว่าตำนานปะทะตำนาน
ตา
ครับผม
ยายปะทะน้าBOBวันนี้
<laughs> แล้วยายจะมีแรงปะทะกับตาBOBเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรนะ
วันนี้มาแปลกไม่ต้องให้ยายทำกับข้าวให้กินเดี๋ยวพายายไปกินข้าว
ไม่ต้อง เดี๋ยวให้ยายไปกินกับข้าวน้าBOBนะครับผม
โอเค โอเค
วันนี้ปะทะกันน่าจะมันถือว่าเป็นตำนานในช่องเลยนะนั่งรถไปที่ไหนพี่บางค้า
บางค้าเกาะลัดเกาะลัดบางค้า
ฉะเชิงเทรานะครับ
เอาไป
เดี๋ยวรีบไปดีกว่าวันนี้
โอเค
ไป
ไปยาย
โอเค
คนตะกร้าตงมาเติมมันหน่อยไป
ลองดูดิ
อ๋อไม่ใช่เชี่ยนหมากนะเชี่ยนตงอันนี้
เช่นต๋อง standby ตลอด standby ตลอด
จะไปถ่ายทำไมเนี่ย
ขอบทองนะเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะ
ขอบทองบอกแล้วโชคชะตาขึ้นอยู่ที่ตัวเรา ชีวิตยังมีค่าตงเสมอเป็นไง ไปยาย มาแล้วครับมาถึงแล้วครับวัดอะไรครับพี่
วัดปากน้ำเจ้าโล
วัดปากน้ำโจ้โลนะครับผม
โบสถ์สีทอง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 
สังเกตง่ายคือเป็นโบสถ์สีทองใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ยายไปอยู่กับนี่แล้วอยู่กับตำนานแล้วตำนานบุกตำนานคืออย่างนี้ป่ะตั้งแต่เรามาถ่ายน้าBOBอะน้าBOBก็ทำผัดไทยใช่ไหมทีนี้เขาก็หาว่าเฮ้ยเขาอยากจะขายอะไรเงี้ยแล้วบอกน้าขายเลยแล้วพอดีน้าเขาบอกว่าเฮ้ยตรงนี้ริมน้ำเขามีแผงขายอยู่ใช่ไหมเขาก็เลยโดนติดต่อมาให้มาอยู่ตรงนี้ไหม
เออ อืม อาจจะด้วยคลิปออกไปแล้วมีคนเห็นหรือว่ากรรมการวัดเห็น
แล้วเผื่อคนจะมาเที่ยววัดด้วยใช่ไหม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวดูวันนี้ว่าความป่วนของยายกับน้าBOBเนี่ย <laughs> อะไรจะป่วนกันกูว่าก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับผม
เชิญครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับผม
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
ผมคิดในใจว่าน้าต้องไปขายในน้ำเลยนะ
เฮ้ย เดี๋ยว นะมีปืนด้วยเหรอ
เปล่าเวลาถามเขาว่าอร่อยไหมถ้าเขาบอกว่า <laughs> อยากครับอยากครับ ไปถามเขาว่าอร่อยไหมทุกคนบอกอร่อยทุกคนเลยครับ
อ๋อ
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้อยู่นะคือสมมติว่าน้าพกปืนเนี่ย
เออ
ไอ้อันนี้ของเล่นนะเฮ้ยคงไม่ต้องบอกก็รู้มั้งใครเอาปืนจริงมาไปอย่างนี้ <laughs> เวลาเขาเก็บเงินเนี่ยเขาจะไปถามเหมือนแบบ
อ่า
เฮ้ยอร่อยไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนะแล้วก็แบบน้าก็แบบ อร่อยไหมฮะนี่
อร่อย
<laughs> ส่งนักเลงส่งนักเลง
เฮ้ย น้าเสื้อไม่สวยเลยอะเดี๋ยวเอาเสื้อมาให้น้าหน่อยไหม
มอมมาหมดเลยพี่ว่าเอาเสื้อมาให้
เดี๋ยวถือ
มาเปลี่ยนเลยนะ
น้าดิ นะ
ครับ
เห็นใส่แต่เสื้อตัวเดียว
งั้นผมถือโอกาสเปลี่ยนเลยนะครับ
น้าขอไลน์เลย
แป๊บนึงนะ
ครับ
ขอ add ไลน์หน่อย <laughs> สแกน QR code <laughs> อันนี้ไลน์ใหม่
อันนี้บายหน่อย
ไลน์ BAK ครับ
ไลน์ล่าสุด
แม้ได้ใส่เข้ากับหมวกเลยครับ
ไอ้นะ นี่นะเขาบอก BAK นี่เป็นไงนี่แล้วผมบอกน้าปักเองเขาเอามาให้
ครับ
<laughs> พอดีเลยไหมนะ
ดีเลยครับ พอดีครับพอดีครับ
นี่ข้างหลังนี่ ใน Facebook มันชอบเขียนไงคุณกำลังคิดอะไรอยู่
What on your mind
อ่ะนะ
ครับขอบคุณมากคร
นี่ใส่เลยันะโอ้ครับวันนี้พายายมาตำนานชนตำนาน
บ นะได้ครับ
วันนี้น้าเตรียมอะไรมาให้เรา
มีผัดไทยกุ้งสดแล้วก็มีข้าวผัดต้มยำแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้มยำแล้วก็ส้มตำครับ
เฮ้ยทันเหรอ
ทันครับ
สามมันหลายอย่างนะมัน5 โมงแล้วนะ
นะเดี๋ยวมืดแล้วนะ
มันจะทันเหรอ
ทาน
นะพูดมันหลายอย่าง
น้าเตรียมมาแล้ว
เพราะว่า
นะมันหลายอย่างแล้วนะ
อยู่ตรงนี้มานานแบบอะไรมันก็เริ่มคล่องตัวแล้วครับ
เอ้ยอันนี้เปิดนานยังนะเดี๋ยวเผื่อแฟนคลับไม่รู้
ก็ ประมาณ2-3 อาทิตย์แล้วครับ
ถือว่าดีนะสมมติว่าถ้าใครจำได้เนี่ยก็มาถือว่ามาเที่ยววัดด้วยแล้วก็มากินผัดไทยด้วย
ครับ ใช่ครับมีคนมาขอโชคขอลาภก็ได้ครับ
ขอกันนะเหรอ
เปล่าครับ อันนี้น้ำผัดไทยครับ
น้ำ
คุณยายลองชิมดูก่อนครับ
ไม่ใช่เบียร์ใช่ป่ะนะ
ไม่ต้องไม่ต้องโอเค
ลอง
แล้วก็มี
อ่ะดู
น้ำมะขามเปียก
อ่ะดูเช็คปริมาณอ่ะดู
ครับผมคือมีน้ำมะขามเปียก
แช่เบียร์ไว้ตรงไหนนะ
โอ้ใช่ไว้ที่บ้านลูก
ไม่ได้นะนี่ในวัดนะ
เกิลครับ
ตอนแรกมีแปลกประหลาดกว่านี้นะ
ครับ
คือจะให้นักกุ้งเนี่ยเขาโยนกระทะลงไปแล้วน้ำลงไปรับในน้ำ
อ๋อ
แต่พอดีมันไม่ work ไงรับไม่ได้หกหมดเลยเลยไม่ work เลยปรับมาเป็นปกติดีกว่า
ไม่เวอร์
ก็ทำพิสดารไปเรื่อย ไม่ได้
อันนี้ผมขึ้นไว้สองเลยให้คุณตากับคุณยาย
คุณตาคุณยายก่อน
น้าขึ้นทีละสองเลยเหรอ
นะขึ้นสองเลยเหรอ
ครับ ผมไหวครับไหว
อันนั้นน้ำเปล่ากับ
อุ้ยอุ้ยนะ
ไม่บอกกันเลยว่าจะมีไฟมีเฟยอะไร
ใช่
มันก็ตกใจเลย
เกือบล้มเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้โห โอ้โหนี่ขนาดยังไม่เมานะเนี่ย ได้เลย ยายทำเหมือนมาสเตอร์เชฟอะตะโกนบอกน้าBOBอะมาสเตอร์เชฟเคยดูป่ะ
คุณบ๊อบคะเหลือเวลา5
นี่
นาทีแล้วนะคะ
ที่จะเสิร์ฟให้
ที่จะเสิร์ฟให้คณะกรรมการ
นี่ <laughs> ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะครับก่อนรับประทานมานี่ถ้ามากับเพื่อนเล่นๆเนี่ยฉีดใส่หัวเลยนะ
โอ้โหอย่านะแอลกอฮอล์นะ
เข้าตา
ไมเคิลแจ็คสันโดนไปแล้วนะคุณอย่านะ
ไอ้ไมเคิลแจ็คสันนักมวยเหรอใช่
ใช่ ไมเคิลแจ็คสันนั่นมันไมไทสัน
ใช่
นัก <laughs>
ยาย มันไมไทสัน
ลอง
โอ้โห โผล่มาอีกที โอ้โหให้กุ้งก็ตัวใหญ่แล้วเนี่ยไปแล้วเสิร์ฟให้คณะกรรมการเลย
ขอทางด่วนนะครับ
นี
ค่ะ
โทษครับ
่
โอ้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 
ครับ
เสียวหลังจริงๆเลย
น่ากินมากเลยเนี่ย
ดูจากหน้าตาเป็นยังไงครับ
ได้ ดูหน้าตา
กรรมการ
แล้ว
หน้าตาน้าBOBเป็นไง ตอนนี้
น้ำลายไหลเลย
อ๋อครับต้องลองชิมครับต้องลองชิมรสชาติดูก่อนครับ
อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะบอกก่อนนะ
ต้องปรุงเลย หลานไม่ได้เลย
เค็มเปรี้ยวหวานมีครบทุกรสครับแล้วก็หวานเปรี้ยวเค็มก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ
ทุกรส
แป๊บนึงอะไรนั่นนะฮะแป๊บนึงเค็มเปรี้ยวหวานมีทุกรสเลยแต่หวานเปรี้ยวเค็มก็อยู่ในนั้นด้วยไอ้เหี้ยเหมือนเดิมเลย
อ่า ครับ
ไม่ต้องเติมเลยเลยนะ
มันไม่ต้องเติมเลยเห็นป่ะ
กินอร่อยอร่อย
ไม่ต้องเติม
เดี๋ยวเอาไปฝากแม่ผมนิดเดียวนะเดี๋ยวไปฝากคนในซอยด้วย40-50 ห่อนิดเดียว
อ๋อได้ได้ได้ครับพอดีเตรียมไว้พอดีเลยครับ คือที่นี่จะได้บรรยากาศหันไปโอ้โหนี่แบบวิวสวยมากเลยครับ
แต่มาดูอากาศ
เนอะ
แบบคือติดชายแม่น้ำเลยครับแต่ว่าหันไปนี่โอ้โหแบบ
บรรยากาศอย่างนี้มันไม่อิ่มไง
ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 ระหว่างกินกันเนี่ยถามก่อนวันนี้ซื้อหวยอะไรซื้อเลขอะไร
บรรยากาศเลยครับ
มันออกอะไรวะ
24ครับ
เขาซื้อสองสาม
ซื้อ 23
โอ้โห โอ้โหเฉียด
ยายซื้ออะไร
บนเลขอะไร
ยายซื้อ 67ยายซื้อ67เหรอคะก็ถูก
ถูกสิครับ
เอ้าไอ้เหี้ยยายถูกหวย
567
คนออก567จริงเหรอ
ใช่ครับบอลออก67ครับ
จริงค่ะ
ไอ้เหี้ยถูกยายถูกหวย
67
ผมซื้อออกแปด ฮะ
ยายถูกหวย
67จะซื้อรถป่าหญิงถูกจริงๆ
68
เอ้า <laughs> ไม่ใช่เอง
เอายายคนละเลขกันนะ
อ้าวเห็นว่า67
ไม่868
โอ้โหผิดนะครับโอ้โหดีใจเก้อ
แปดโอ้ โอ้
อร่อยอร่อยมาก
ไม่ได้แล้วเดี๋ยวตรวจหวยก่อนไปแล้ว
ตรวจหวยก่อนเลย
นี่ใครซื้อเสื้อรุ่นนี้ไปนะนี่ข้างหลังป้ายจะเป็นอย่างงี้ใช่ป่ะ
อ่า
ป้ายเป็นป้ายใหม่อย่างงี้ใช่ป่ะ
อันนี้คือสิ่งที่เราซ่อนไว้นะทั้งหมด
ปึ๊บแล้วพอพลิกกลับมาเนี่ย นี่อันนี้พี่ตูนก็บอกมาเลยนะถ้าไม่เจ็บก็ไม่ได้เรียนรู้เป็นไง
ครับผม
ต่อยน้าสักทีดีไหม
ข้างหลังเมนูข้างหลัง
เมนูต่อไปละ
เมนูต่อไป
กินข้าวหรือกินผัดไทยก่อนครับ
เอาข้าวหนึ่งผัดไทยหนึ่ง
โอเคครับ
เอามีกะเพราด้วยคุณ
เอาดิ
สองอย่างก็ได้ครับมีอันนี้รออยู่แล้วครับ
ไข่ดาว
อะไรอ่ะ
ไข่ดาวครับ
อ๋อ้ผ่อนเท่าไหร่อันนี้
โอ
อ๋อ ผ่อนก็
อุ้ยอย่าอึกอักสิครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
ผ่านเลย
ไม่ได้เตรียมไว้ไม่ได้เตรียมไว้
โอ้ตามมุกไม่ทันเลยครับ
ไม่ได้เตรียมไว้นะบ๊อบ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเปิดเว็บไซต์แล้วก็จะให้คนไปดูในนั้นให้หมดแต่ว่ารับแค่ปริมาณจำกัดแล้วเดี๋ยวน้าBOBไปอยู่ในนั้นด้วยนะ
ได้ครับผม
หรือป่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาล่องเรือแล้วมากินผัดไทยที่นี่
ก็เป็นว่ากินผัดไทยในเรือครับ
ไม่ใช่กินผัดไทยที่นี่กินที่นี่
อ๋อที่นี่ใช่ไหมครับครับครับ
แต่ไปนั่งเรือ
อ๋อครับ
ไปนั่งเรือที่อื่น
งงไหมเนี่ยนะงงไหมเนี่ย
ไม่งงครับไม่งงครับ ประมาณว่าออกทริปประมาณนี้ครับครับ
นะ
ไม่ได้ออกทริป
ไม่ได้ออกทริปนั่งเรือ
มากินผัดไทย
อ๋อนั่งเรือใช่ไหมครับ
ข้าวเนี่ยไม่ต้องหุงเลยนะ
อ๋อเอาที่วัด ใส่ปิ่นโตอยู่เลย
โอเครู้ครับเอาที่วัดข้าวไม่ต้องหุงเลยเอาที่วัด
เอาอีกแล้ว
ความลับนะบ๊อบถูกเปิดเผยแล้วครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยหอมชื่นเลยนะ
หอมอยู่
อันนี้ครับต้มยำครับ
ดูเลย
ยักหน้าให้ใครอ่ะ
คุยกับใครอ่ะ เมื่อกี้คุยกับใครอ่ะ
ยักหน้าให้ผมมาผมไม่แน่ใจไงผมเลย
อร่อยครับ
อ๋อ
ถามว่าอ๋อ
ฝรั่งมาฝรั่งมาทักฝรั่งหน่อย
เดี๋ยวจะหาน้ำจิ้มก่อนนะครับ
ทำไมอ่ะ
จิ้มเกลือ
ฝรั่งจิ้มเกลือ
แช่บ๊วยอร่อย
โอ้โหหักมุมกูมากเลยกูไม่คิดว่าจะออกหน้านี้เลยจริงๆนะ นึกว่าจะแบบฮัลโหลใครโทรมาอันนี้มันยังง่ายกว่าอีกนะ
ตามไม่เสียหายตามการค้า
หมูหมึกกุ้งนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
เอาหมูหมึกกุ้ง
นี่
เออเส้นมันจะเหนียวกว่าปกตินะหรือว่าเส้นค้างไม่รู้
ค้าง
โอ้ยอักเลย
ไม่ได้ค้างนานครับเดี๋ยวเมียด่า
อร่อยไหม ของน้ามันเหมือนเดิมทุกครั้งเลยนะที่มากินนะ
รสมือนิ่งมากอะนะ
ทางร้านดีนะ
ครับ
ทางร้านดีทางบ้านอะ
ทางบ้านก็กำลังจะดีครับ
ตากับยายไปซะแล้วจะพามาปะทะนะบ๊อบยายไปไหว้พระซะแล้ว ระหว่างรอนะบ๊อบผัดไทยเหลือแค่นี้ละ
ครับผม
เหลือไม่เป็นซากแล้วกู ปลาหมึกเหมือนเนื้อหมูอะ
พอดีมันอยู่ใกล้ๆหมูครับ
แล้วมันก็กินหมูเข้าไป
ครับ
อ๋อปลาหมึกแดกหมูเข้าไปด้วย
ใช่ ครับเนื้อมันก็เลยประมาณว่าหมูหมึก
อ๋อ
หมึกหมูประมาณนี้ครับ
กูว่าแล้วไม่ได้อะไร
ง่ายง่ายครับ
เฮ้ยอันนี้แม่งสูตรน้าเลยนี่หว่าที่แบบกุ้ง
ไอ้
กุ้งม้วนครับ
แบบ
กุ้งม้วนอะกุ้งม้วนอะ
กุ้งม้วนอ่ะ
อันนี้คืออันนี้เป็นกุ้งนิ่มกินได้ทั้งเปลือกเลยครับ
เฮ้ยเออว่ะ
กุ้งนิ่มมันจะอร่อยกว่าแล้วเนื้อมันจะแน่นหนึบ
เนื้อมันแน่นเต็ม
เนื้อหนึบ คือกุ้งมันจะมีช่วงลอกคราบ
มีล็อกดาวน์ไหมกุ้งมีช่วงล็อกดาวน์ไหม
กุ้งมีล็อกดาวน์ไหม
มีครับ5 ทุ่ม 5 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วกุ้งมาไม่ได้ครับ
ไอ้น้ำต้มยำที่ผัดนี่สูตรน้าปะ
ครับสูตรผมเลยครับ
เป็นไง
พริกเผานำ
ครับ
อร่อย บีบมะนาวหน่อยนะลองดู
ลองดูครับ รสชาติก็จัดจ้านขึ้นอีกนิดนึง
มะนาวปลูกเองป่ะ
ปลูกเองครับแต่ซื้อเขา
อ๋อ
ปลุกเอง <laughs> เฮ้ยช็อตแรงนี่
บางทีมะนาวที่บ้านบางทีเราปลูกแล้วพออาทิตย์หนึ่งเด็ด2 อาทิตย์เด็ดพออาทิตย์ที่3เนี่ยต้องรอ
อืม เดือ
เรียกว่ารสชาตินี้
อืม
โอ้ยผมชอบปลาหมึกมากผมเป็นคนที่ไม่ชอบกินปลาหมึกอย่างรุนแรงเพราะว่าหนึ่งมันเหนียว
ประมาณเป็นกลาง
อ่า
สองอาจจะไปเจอตัวที่มันมีกลิ่น
แต่ปลาหมึกอันนี้ผมใช้เทคนิคพิเศษของที่ผมดูเขามาดึงเคล็ดลับของเขามา
อืม
มันเหมือนเนื้อหมูเลยพี่คล้ายๆรสสัมผัสคล้ายๆเนื้อหมูแต่ไม่ใช่ไม่มีกลิ่นนั้น
ครับบางที่ปลาหมึกจะเหนียวแต่ของเราเนี่ยเรามีเทคนิค
แม่งคือ ของเราเหนียวกว่า
<laughs>
<laughs> น้าก็บอกไปเลยแค่นั้นเอง
เขาปิดแล้วไป
อ๋อเขาไม่ให้เข้า
ยายกินผัดไทยไปแล้วนะบ๊อบอยากจะทราบรสชาตินะ
ครับยายครับแล้วผัดไทยอร่อยไหมครับ อร่อยนะครับ
รสชาติมีรสชาติ
เฮ้ยนะบ๊อบนักเลงไปแล้ว แค่ถามไม่นี่เอง ก็แบบยายอร่อยไหมครับนี่โชว์ปืนโชว์ปืน
ขู่แล้ว ขู่
เรียกเป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
ขู่ อันนี้ต้มยำน้ำข้นน้ำใสน้ำข้น
น้ำข้นครับ
เดี๋ยวให้แม่ครัวในวังชิมอ่ะ
ใช้ได้แต่ว่าหวานนี่นะ
ครับ
เป็นไงเป็นไงอันนี้คือคอมเมนต์นะ
เพราะว่า ผมจะใส่มะขามกับน้ำตาลนิดนึง
นี่ไงอ๋อใส่
กินกับข้าวอร่อยเลยรสนี้
เขาใช้ช้อนกลางใช่ป่ะเนี่ยเวลาใช้ช้อนกลางนะ
ใช่ครับ
เวลาเขาใช้ช้อนกลางอ่ะ
อันนี้เป็นหมูนุ่มครับ
หมูนุ่ม
ครับ
เนี่ยเวลานะกินใช้ช้อนกลาง
ไว้เดี๋ยวโดนด่า
<laughs>
ผัดไทยทีเด็ดเลยนะผมไม่เคยคิดว่าน้าบ๊อบจะผัดไทยอร่อยอะ
ผัดกะเพรา
อันนั้นผักกะเพราครับ
ผัดกะเพรา
เนี่ยผัดกะเพราน่าอร่อย
ไม่อร่อยได้ไงฝาหม้อลงไปอ่ะ
ก็คือ <laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กะเพราหมูกะเพราฝาหม้อเป็นไงยายยายบ๊อบ
อืม อร่อย
เป็นสูตรของที่ร้านครับที่สมัยก่อนที่ผมตอนเป็นเด็กๆวัยรุ่นนะครับอยู่กับพี่สาวซึมซับจากนั้นมาเรื่อยๆหั่นอันนู้นหั่นอันนี้แล้วก็ถึงจะขยับมาหั่นแล้วก็มาหน้าเขียงหน้าเขียงแล้วก็มาเตรียมมาเตรียมแล้วถึงมาหน้าเตาครับมันจะเป็นแต่ละ step ครับ
แล้วพอมาหน้าตาปุ๊บเมาเสร็จก็ไปหน้าร้านเลย
<laughs> ครับประมาณนั้นครับ
<laughs> ออกอย่างไว
ไปหน้าร้านอ๋อออกไปไว
ส้มตำก็รสชาติใช้ได้นะ
พอดีผมซื้อมาผิดครับ
ทำไมอ่ะ
ไปซื้อมะละกอ
อ๋อจะได้จะส้มสองรอบเล่นสองรอบ
ครับ
<laughs> เงียบทั้งสองรอบ
ที่ว่าชูโรงของน้าBOBนะจะบอกนะ
ครับ
หนึ่งผัดไทย
ครับเรียงมาเลย
สองผัดกะเพรา
กะเพราเป็นไง
ครับ
สาม
ส้มตำ เป็นไง
แต่นี่รสชาตินี้ยายไม่เคยกิน
อย่างผมกินอาจจะชอบอันนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือนเค็มหวานแล้วก็มีเปรี้ยวหลบ
อ่า
อันนี้ก็มีใส่
ถ้ามาคลุกกับข้าวเนี่ยมันจะอร่อยพอดีเฮ้ยโอ้โห
เปรี้ยวเค็ม
น่าจับสองคนนี้ไปทำรายการไปรีวิวอาหารนะ
อืม
<laughs> แล้วแบบรีวิวจริงๆอะเท่ากับว่าไอตัวชูโรงเนี่ยคืนนี้แต่ถ้าอันนี้เป็นชูรส ชูรสจะเยอะหน่อย
ล้วนๆ
วันนี้ไม่ได้ใส่เลยครับ เพราะว่าไม่ได้เอามาครับ
<laughs> ลืมเอาชูรสมา
เหรอ
ก็เลยไม่ได้ใส่
ไข่เจียวก็น่าอร่อยอยู่นะ
ไข่เจียวดีเลยอ่ะโอเคเลย
เฮ้ยอย่างนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะสั่งนี้ตลอดนะ
อันนี้คือสูตรที่ผมทำมาตั้งแต่สมัยอยู่ที่ใต้ครับ
อยู่ที่ไหน
อยู่ระนองครับ
อยู่มากี่ปี
โอ้อยู่มาเรื่อยๆครับ
ผมไม่อยู่ทำไมไม่เห็นน้าเลย
อ๋อก็อยู่คนละจังหวัดครับ
อ้าวเหรอ
อ้าว
คนละล็อกเลย
ย้ายแล้วย้ายแล้วโอ้โหผมลุ้นอยู่เนี่ย
อยู่
ย้ายแล้ว
ละนองยะลองยะลา
ปึ๊บ
อร่อยไหมครับที่ผมทำวันนี้อร่อยไหมครับ
อ๋ออร่อยอร่อยนะ
อร่อยค่
ครับ
อร่อยเลยอร่อยเลย
ะ
ครับ
ไม่รู้เป็นอะไรชอบโชว์ปืนจังเลย
โชว์ปืนโชว์ปืนไปดิ
ครับ
โอ้โหอร่อยค่ะ
ครับ
ยายให้น้าBOBกี่ดาววันนี้
4 ดาว
เต็ม
ขอบคุณครับ
20นะเต็ม 20
เต็ม20 ดาว
เอาเต็ม20อ่ะอันไหนว่าเต็ม5เต็ม5ดาวก็ให้4 ดาว
4ดาวนะน้าBOB
ครับ
4 ดาว
ขอบคุณครับคือหลักๆก็ที่เรามีอยู่ก็คือจะมีส้มตำมีผัดไทยแล้วก็ผัดกะเพราครับลูกชิ้นแล้วก็น้ำ
ลูกชิ้นแล้วก็น้ำเอ้ยร้านข้างๆเมื่อกี้
ครับ
อ๋อขายไปด้วยกันเลย
ครับอันนี้คือเฉพาะกิจครับข้าวผัดต้มยำเฉพาะกิจ
ไม่ได้เป็นหลักอะ
ใช่ครับคือ
แค่ถ้าอยากกินอะมาถามก่อนว่ามีไหมวันนี้อะไรแค่นั้นอะ
ใช่ครับใช่
แล้วร้านน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะบอกคนหน่อย
ริมน้ำวัดปากน้ำเจ้าโลครับโบสถ์สีทองเดินตรงมาเลยครับ
เดี๋ยวเพิ่งไหว้พระกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
ไหว้พระก่อนแล้วค่อยมากินข้าว <laughs> หรือจะไหว้หรือจะกินก่อนแล้วไปไหว้ก็ได้ครับ
อ๋ อตำนานปะทะตำนานรอบปวดหัวหมดเลยนะบ๊อบคนเดียวกูปวดหัวที่บ่ายหมดแล้ว
ครับผม
โอ้ยนะบ๊อบไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนะก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับสวัสดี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 ครับ
ครับ
สวัสดีนะบ๊อบจ้า
สวัสดีครับโชคดีครับผม
ใครที่นึกถึงยายกับน้าBOBนะครับก็เรียบร้อยวันนี้ถือว่ามาคู่เลยไม่ต้องรอให้มันแบบว่าทีละตอนทีละตอนมาคู่เลย
อืม ทีเดียวเลยจบเลย
ยายกับน้าBOBเรามัดรวมกันให้แล้วเป็นไงรอบเป็นแหนมเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีจ้าลูกหลานที่ดูใน
อวยพรลืมนี่ signature
ดูคลิปเนี่ยนะบ๊อบกับยายนะขอให้โชคดีคอยติดตามนะบ๊อบกับยายนะจะมี
ครับ ครับ
ของดีๆมาโชว์ เด็กๆลูกหลานนี่ก็EP
ครับถ้าใครติดตามตลอดนะครับจะถูกหวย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 
ของ Bangkokciaga นะ จ้า
โอ้โหคนให้พรยังไม่ถูกเลย
ครับ
ก็ เฉียดไปเฉียดไป